สวัสดีค่ะ ปาริดานะคะ วันนี้ยังไงน้ำพริกมะขามเราก็ให้เขาเป็นพระเอกหรือว่านางเอกนะคะ ช่วงนี้น้ำพริกมะขามต้องมา มะขามน้อย เอามาทำน้ำพริกมะขามเนาะ กินง่ายนะ น้ำพริกมะขามเนี่ย จิ้มกับผักสด อร่อย มะขามปาริดาก็จะชอบละเอียดนะ เดี๋ยว หั่นแบบนี้ก่อน จะเอาไปปั่น เพราะว่าชอบละเอียด แล้วก็ขี้เกียจตำ เนาะ เรามีเครื่องปั่นอยู่เราก็ปั่น แต่ทีนี้เราก็ สงสารเครื่องปั่นเนาะ แล้วก็ทำให้มัน ชิ้นเล็กนิดหนึ่ง บางคนก็หักเอา บางคนก็ตำเอา อะไรก็ว่าไป คือทำอะไรก็ได้ตามที่เราปรารถนาเนาะ เนี่ย ปาริดาก็ทำอย่างนี้ แล้วก็อย่าไปปั่น นะ ความอร่อยก็ น่าจะใกล้เคียงกับตำเอาแหละ ก็น่าจะพอๆกันแหละ แล้วมันก็มีส่วนที่เราปั่นไม่แหลกนะ เรากรองออก เรากรองเอาแต่น้ำมันเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ทำ นี่เลย ทำพริกมะขามเลย กว่าน้ำพริกมะขามจะเสร็จ กินก้อยมะขามก่อนเลย กินง่าย กินง่าย เปรี้ยวแซ่บ เดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำพริกกันเด้อพี่น้อง เครื่องทุ่นแรง อะไรพอปั่นได้ปั่น เดี๋ยวเอามาโขลกรวมกัน นี่หมูเราก็จะทำเป็นหมูบด หมูก็เอามาปั่นเอาอีก โอ้ย คนขี้คร้านเนาะ โอ้ย คนขี้คร้านมันเป็นจั่งซี้พี่น้อง มันบ่แม่นแนวบดเนื้อสัตว์เด้นี่ แนวบดข้าวคั่วหัว นั่นเด้นี่ เอามาบดเนื้อนี่ ไคตัวมันบ่พังนี่แหม คนขี้คร้านเป็นจั่งซี้ตั๊ว คนขี้คร้านนี่มันมีเส้นกั้นบางๆ ระหว่างอัจฉริยะกับคน ขี้เกียจ <laughs> เครื่องปรุงน้ำพริกมะขามเราก็จะประมาณนี้ อันที่ปั่นนี่คือมีพริกกระเทียมหอม อันนั้นน้ำมะขาม ปั่นกรองด้วยตะแกรงหยาบๆหน่อย โอเค ตะแกรงรูใหญ่ๆหน่อย ก็จะมีหมูบด มีกะปิ มีน้ำตาลปี๊บนะ แล้วเราก็จะผัดด้วยน้ำมันหมู ผัดพริกแกงกับกะปิให้หอมสักหน่อยก่อน เดี๋ยวเราเอาหมูลง เริ่มหอมแล้วเด้อโอ้ยเผลอไม่ได้เดี๋ยวไหม้ ผัดหมูบดกับพริกแกงให้หอมเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมะขามกับ น้ำตาลปี๊บที่เราละลายใส่กันไว้มาเทลงเนาะ เพราะเราปั่นมะขามไงน้ำเราเยอะหน่อยเราก็ต้อง ใช้ไฟเบาๆแล้วก็ต้องทำให้น้ำแห้งให้หมดเนาะ ให้น้ำพริกมันออกมัน เก็บไว้กินเก็บใส่ตู้เย็นไว้จิ้มผักสดได้ หลายวัน ก็มีเพิ่มกะปิอีกเพราะว่าที่เตรียมตอนแรกอ่ะมันรู้สึกมันขาดกะปิไปหน่อยเนาะแล้วก็เติม ผงชูรสนิดนึงแล้วก็เติมน้ำปลา นะแต่บางท่านอาจจะเติมเกลือ คนไม่ค่อยรอนะ พอน้ำพริกเราเสร็จเราก็จะ เริ่ม กิน ข้าว ว้าว ผักผักผักอยู่ไหนข้าวอยู่ไหนผักอยู่ไหน ข้าวอยู่ไหน เราก็ได้น้ำพริกมะขามไว้กิน อ้าววันนี้ยังไงน้ำพริกมะขามเราก็ให้เขาเป็นพระเอกหรือว่านางเอกนะคะ ข้าวสวยร้อนๆเราก็พร้อมแล้วรู้สึกจะร้อนมากเลย ห่อหมกเราก็ยังเหลือ เดี๋ยวเราจะกินห่อหมกต่อ แต่เราไม่ให้เขาเป็นตัวเด่นนะวันเนี้ย หอมมากเลยห่อหมกนี่คือยิ่งอุ่นยิ่งหอมเนาะอันนี้ก็น้ำเฮบูบอย กินแล้วท้องโล่ง แต่ก่อนเราไม่ได้สนใจนะ แต่นี่รู้สึกแก่ๆมานี่ รู้สึกดีกับมันนะเนี่ยดูข้าวร้อนขนาดไหน จะกินได้ไหมเนี่ยสงสัยต้องรอสักครู่ซะละมั้ง นะ เนี่ย ก็ทำกันไปกินกันไปฤดูมะขามแล้วก็ต้องกินน้ำพริกมะขาม นะ ปาลิดานี่อย่างโปรดเลยอะมะเขือแก่เนี่ย เนาะ รู้สึกมะเขือแก่มันหวานอะมันไม่คันปากด้วยนี่อันนี้เป็นขิงอ่อนซึ่ง กินเอาประโยชน์นะเนาะ ความอร่อยก็ระดับหนึ่งถ้ากินกับข้าวมันไก่ก็กินได้เยอะแต่ว่าทั่วๆไปนี่คือก็ไม่อยากกินแต่ว่า มันมีประโยชน์นะแล้วก็กินว้าย ห่อหมกหมูสามชั้นเรา น่าจะกินได้แล้ว ยิ่งอุ่นยิ่งหอม ห่อหมกเราจะแห้งไปหน่อย เดี๋ยวงวดหน้าทำใหม่ ทำให้แบบ ฉ่ำๆกว่านี้เดี๋ยวรอใบยอมัน ออกยอดใหม่ก่อน ใบยอต้นอ่อนมาก ยอดอ่อนมาก ถ้าซื้อตลาดบางทีเราก็ได้แก่ๆมา หมู เยอะมากเลยนะ หอมนัวอำลำอยู่ในปากในคอ ไม่มีมะขามสักๆด้วย เพราะเรา ปั่นแล้วก็ กรองตะแกรงห่างๆ ซื้อเขากินมันได้น้อย แล้วเขาก็ไม่ได้ทำบ่อยเนาะ อร่อยมากๆอร่อยมากๆ ทุกอย่างปั่น มันก็เลย เคี้ยวสบายละมุน <laughs> ผัดด้วยน้ำมันหมูอีก เติมชูรสหน่อยหนึ่งอีก โอ้ คงไม่ต้องอธิบายอะไรเนาะ ผัดจนขึ้นมันขนาดเนี้ย Happy happy โอ้ ชีวิตในกทมชีวิตคนไทย รู้สึกว่าจะใช้งบน้อยกว่าเดินออกไปซื้ออาหารกินเป็นมื้อๆนะ ทำกินเองน่ะ จัดสรรไปมาไปมาทำเมนูนั้นเมนูนี้ เข้าล็อกหมด ไม่เปลืองงบประมาณ นี่จะน้ำเหรอ ของหวานเราคืออะไรล่ะวันนี้ กล้วยเราสุกละของหวานคงจะเป็นกล้วยแหละวันนี้ต้องบังคับให้ตัวเองกินกล้วยไม่ออกกินขนมอย่างอื่น กินกี่ลูกดีเพื่อนๆอันนี้กล้วยสวนใกล้ๆบ้านนี่นะสวนป้าอ้วนนี่ ครึ่งหวีดีไหม ไม่อิ่มไม่หยุดเลยปาริดาไม่อิ่มไม่หยุดขนาดกินส้มโอลูกใหญ่ยังกินรวดเดียวเลยกล้วยครึ่งหวีนี่ ไม่น่าจะเป็นปัญหา รู้สึกจะกระเพาะใหญ่ขึ้นทุกวันนะ <laughs> แต่น้ำหนักลดลงทุกเดือนนะคะประมาณเดือนละ1 กิโลเพราะทำ IF 16/8 หรือ 17/7ก็กินทุกอย่างแหละขนมอะไรก็กินกินกระเรียกกระราดกินทั้งวี่ทั้งวันนี่แหละเอ้ยไม่ได้หมายถึงกินทั้งวันหมายถึงกินช่วงที่ว่ากินได้นะกินช่วงนั้นแต่ไม่กินตอนกลางคืนเพราะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยยัง ไม่ค่ำเนี่ยปาริดาก็ ขัดฟันแปรงฟันแล้ว แล้วก็ไม่กินถ้าหิวก็รอวันพรุ่งนี้หลัง10 โมงไปแล้ว อ่ะเล่าสู่กันฟังคืออยากให้เพื่อนรู้ว่า อ้วนได้แล้วก็ผอมได้นี่ขนาดคนอายุจะ60ลดได้เดือนละประมาณกิโลนึงนี่ กินแบบเต็มที่อ่ะ ยังทำได้เลยคนอายุน้อยกว่าก็ทำได้สบาย ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากๆที่เข้ามาเยี่ยมชม สิ่งที่ปาริดาต้องการคือเพื่อนๆ มีความสุขความผ่อนคลาย แล้วก็ไม่เสียเวลามากกับคลิปปาริดานี่คือสิ่งที่ปาริดาสุดปรารถนาเลย นะ เรื่องกำลังใจหรอ บางคนชอบ <laughs> ก็ให้กำลังใจอะไรเงี้ยจริงๆปาริดาเนี่ย มีความสุขมากๆกับการทำคลิปอย่างเงี้ยมีความสุขมากๆอยากให้กำลังใจคนอื่นมากกว่าเนาะ โอเค thanks so much everyone see you next video have a nice day bye bye.